คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจะส่งคุณภาธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ
Boom Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจะส่งคุณภาธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สั่งกันไปทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ ทดสอบให้ก่อนจัดส่งนะครับ วันนี้ฝนตกก็ทดสอบกันท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ กันน้ำนะครับไม่เปียกนะครับ เบอร์หนึ่งสีชมพูครับ เบอร์สองนะครับสีน้ำเงินนะครับ ผ่านเช่นกันนะครับ เบอร์สามสีเขียวครับ รอบครับ หลุดมือครับหลุดมือ โอเค เบอร์สี่นะครับ สีเหลืองครับ ผ่านเช่นกันนะครับ เบอร์ห้านะครับ สีแดงครับ เบอร์หกสีแดงครับ เรียบร้อยตัวสุดท้ายนะครับ เบอร์เจ็ดสีแดงเช่นกันครับ รอบนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สินค้าทั้งเจ็ดตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง